เดือดเลยนะครับหลังจากที่คุณจักรภพจะได้เข้ามารับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลเป็นที่แน่นอนก็ต้องบอกว่าเดือดตั้งแต่มีข่าวใหม่ๆโดยเฉพาะเหล่าบรรดาพลพรรคส้มอย่างอาจารย์ประวินและคุณสมชายแซ่จิ๋วซึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณประวินนะครับก็ดาหน้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะคุณประวินนี่นะครับไม่รู้ว่าแกจะคิดว่าตัวเองวิพากษ์วิจารณ์อยู่หรือว่าแกด่า <laughs> เพราะว่าแกใช้คำพูดที่มันรุนแรงมากจนผมไม่คิดว่าถ้าปิดชื่อแกนะผมคงคิดว่าเป็นเจเอปล่อยเงินกู้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่เหลือเขาของนักวิชาการเลยนะเหมือนแบบใช้อารมณ์ใช้ความอคติใช้ความอิจฉาริษยาอะไรหรือเปล่าในการโพสต์ถึงคุณจักรภพเพ็ญแขจนที่สุดนะครับหลังบ้านอย่างคุณสุภัยพลเพ็ญแขนะครับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากคู่สมรสของคุณจักรภพเพ็ญแขก็ต้องออกมาตอบโต้นะครับเพราะว่าสามีใครใครก็รักก็แน่นอนแหละฮะใครจะยอมให้สามีของตัวเองโดนตำหนิอยู่ฝ่ายเดียวเพราะรู้ว่ายังไงเสียนะครับด้วยพฤติกรรมอันถ่อยสถุนแบบอาจารย์ประวินนะฮะคุณจักรภพคงไม่ออกมาตอบโต้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่สร้างประโยชน์อะไรต่อสังคมคุณสุภัยพลจึงต้องออกมาเบรกนะครับด้วยข้อความนี้นะครับสงสารคนอยากกลับบ้านต้องปักหลักอยู่ญี่ปุ่นมีแต่เพื่อนหัวงอกสองตัวให้กำลังใจแบบคนขี้อิจฉาไม่ต้องเดาก็รู้ว่าใคร ก็อ่ะมีการตอบโต้กันนะครับคุณสุภัยพลเพ็ญแขเนี่ยนะฮะก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณจักรภพทำมาหากินในช่วงที่คุณจักรภพเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยการทำทัวร์ไทยเที่ยวทั่วโลกก็เรียกได้ว่าคุณสุภัยพลเพ็ญแขเนี่ยเป็นหลังบ้านที่คอยหารายได้สนับสนุนให้คุณจักรภพเป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่ไม่ทิ้งกันนะฮะทำมากินเป็นถ้าเปรียบเทียบกับคุณประวินก็ทำมาหากินอะไรไม่เป็นหรอกไอ้ที่บอกว่าอ้างเป็นอาจงอาจารย์ในญี่ปุ่นนี่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับเราก็ไม่เคยเห็นหลักฐานถ้าเป็นจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณสุภัยพลเพ็ญแขเนี่ยก็ชีวิตประสบความสำเร็จทั้งการงานและการสมรสนะครับล่าสุดก็เพิ่งเข้าพิธีสมรสกับคุณจักรภพเพ็ญแขเป็นคู่สมรส แอล จี บี ที นักการเมืองคู่แรกของประเทศไทยส่วนคุณประวินนะครับก็ได้เข้าสมรสกับผัวมโน <laughs> อย่าไปแซวแกมากนะฮะเดี๋ยวแกเขินนะฮะก็มันมีข่าวเนาะเรื่องที่แกไปจ้างนายแบบมาแล้วก็มาสร้างคอนเทนต์ว่าชีวิตแกดีนะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีระดับนายแบบมาขอแต่งงานชีวิตดีมากเลยตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตไม่ได้อยู่คับแค้นแบบที่หลายคนกำลังกล่าวหานะฮะก็อ่ะโอเคนะครับแต่งงานกับผัวมโนไป แต่ที่สุดนะครับผมอยากขออนุญาตอ่านโพสต์นี้จากหลายๆโพสต์ของคุณประวินที่ตามไล่แซะคุณจักรภพหลายโพสต์นะฮะซึ่งผมเข้าไปดูโพสต์ล่าสุดของแกเนี่ยนะฮะในระยะเวลาไม่กี่วันนี้ก็ สี่ห้า โพสต์ไปแล้วไม่รู้ว่าจะอะไรกับคุณจักรภพนักหนานะคุณประวินได้กล่าวว่านะครับในโพสต์เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมาแม่ยกจักรภพออกมาอวยกันใหญ่บอกว่าตำแหน่งโฆษกรัฐบาลเหมาะกับจักรภพที่สุดแล้วแล้วอ้างวันรุ่งโรจน์วันที่ทำข่าวอ่านข่าว เอ พี อี ซี จนเป็นที่ต้องตาทักษิณเลยได้กลายมาเป็นรมว สำนักนายกรัฐมนตรีแต่คุณเจ้าขาเวลาล่วงเลยมา ยี่สิบ ปีแล้วใจคอจะไม่ส่งผลงานให้คนรุ่นใหม่ที่เขาก็อาจมีดีเหมือนกันทำไมเพื่อไทยมักยืนยันกฎทดแทนไม่ได้นั่นคือถ้าไม่มีจักรภพรัฐบาลนี้ต้องล่มเหมือนถ้าไม่มีทักษิณเมืองไทยต้องพังแน่โอ้ยพูดกี่ทีไม่มีใครในโลกนี้ที่ขาดไม่ได้คนที่ทำข่าวอ่านข่าว เอ พี เอส ซี มา ยี่สิบ ปีแล้วแต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วการใช้ไหวพริบมันก็คนละเซนส์กันแล้วแต่ที่สำคัญจุดยืนของจักรภพที่เปลี่ยนไปจากการเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันเมื่อวันก่อนวันนี้กลายมาเป็นคนอวยเจ้าถามจริงๆเถอะเรามองเข้าไปในตาเขาเมื่อเขาทำหน้าที่โฆษกรัฐบาลถามจริงๆเราเชื่อในคำพูดเขาได้อีกหรอถ้าเราเชื่อในคำพูดคนที่เป็นโฆษกรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลนี้ก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรอีกต่อไปตอแหลยกทีม <laughs> ผมคงตอบโต้แทนคุณจักรภพไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่สองประเด็นในโพสต์เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมก็สามารถที่จะตอบโต้ในนามตัวผมเองที่มองจากข้างนอกเข้าไปสู่พรรคเพื่อไทยหรือตัวคุณจักรภพเองได้บางอย่างนะครับอย่างเช่นมุมมองของเรื่องความเท่าทันในยุคสมัยของคุณจักรภพและมุมมองจากคนรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยที่มองเข้าไปในตัวคุณจักรภพก็ต้องบอกนะครับว่าคุณจักรภพปรับตัวในการสื่อสารแล้วก็วิธีในการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเป็นไปในเรื่องการสื่อสารของการเมืองไทยได้เป็นอย่างดีฟังจากที่แกออกรายการหลายรายการมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหา ยี่สิบ ปีมาแล้วจากที่คุณประวินเนี่ยอาจจะเคยมองเห็นคุณจักรภพในตำแหน่งของผู้ประกาศข่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยี่สิบ ปีผ่านมาคุณคิดว่าคนอย่างคุณจักรภพเขาจะไม่รู้จักที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกใบนี้หรือไงครับคุณไปใช้ทัศนคติแบบว่ามนุษย์คนหนึ่งเป็นก้อนสักกระเบือแล้วเขาก็จะต้องอยู่อย่างนั้นไปตลอดมันไม่ใช่ไงเอายกตัวอย่างผมว่าเมื่อสิบปีก่อนอ่ะผมยังเป็นแค่พนักงานโรงงานทำมาหากินงอกงอกงอกได้รายได้จากค่าแรงสามร้อยที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เพิ่มให้จนผมเก็บเงินได้แล้วก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวจนทุกวันนี้นะครับจากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการสื่อสารผมสามารถที่จะมีสตูดิโอได้อัดเสียงตัดคลิปอะไรของผมมาตอบโต้ฝ่ายพลพรรคส้มจนร้อนรนกันจะต้องมาฟ้องร้องผมเนี่ยนะฮะผมคิดว่าไม่ว่าคุณจักรภพหรือใครทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เพราะงั้นคุณประวินไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณจักรภพจะหยุดตัวเองอยู่ภายใต้ภาพจำของคุณประวินเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนส่วนประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของมุมมองต่อสถาบันก็ต้องบอกนะครับว่าผมไปตอบแทนคุณจักรภพไม่ได้เรื่องนี้แต่ผมจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องมุมมองสถาบันที่ผมมีเปลี่ยนไปในรอบสิบปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะครับผมก็เป็น คนที่ได้รับข้อมูลข่าวสารบิดเบือนจากฝ่ายที่อยากจะล้มล้างสถาบันแบบคุณประวินเนี่ยจนทำให้ผมเนี่ยมีความคิดเอียงเอ็นไปทางนั้นแต่ลองมาคิดแบบวินยูชนนะครับเราเนี่ยได้รับข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีสถาบันอย่างที่มันไม่มีหลักฐานเราไปค้นดูก็ไม่มีมีแต่คำพูดลอยๆในโลกอินเทอร์เน็ตมีแต่คำใส่ร้ายมีแต่เรื่องราวที่หาหลักฐานไม่ได้เราลองคิดแบบวินยูชนเราสมควรที่จะเชื่อข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ไหมโดยเฉพาะนะครับข้อมูลข่าวโคมลอยที่พยายามจะโจมตีสถาบันเหล่านี้เป็นข้อมูลหลักฐานที่มักจะถูกกุขึ้นจากบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างเช่นคุณประวินหรือพวกฝ่ายซ้ายหรือพวกส้มนะครับยกตัวอย่างคุณประวินเนี่ยนะฮะไปจ้างคนเข้ามาแต่งงานแล้วก็ทำเป็นเมคให้คนเห็นว่าโอ้ยชีวิตดีมีผู้ชายหล่อมาขอแต่งงานแต่ที่ไหนได้ <laughs> เป็นแค่ผัวมโนนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของคุณประวินว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้วผมจะต้องเชื่อถือในสิ่งที่คุณประวินพูดไหมในเรื่องที่คุณประวินโจมตีสถาบันต่างๆนานาหรือรวมไปถึงพลพรรคส้มที่มักจะกุเรื่องโจมตีสถาบันแต่เราลองไปดูซิอ่ะอย่างกรณีบุ้งกรณีตะวันบอกว่าไปอดข้าวออกมาจากคุกก็อ้วนตุ๊บเนี่ยฮะพวกสสอดีตพรรคก้าวไกลก็ขึ้นไปอภิปรายโอ้ยดูสิเยาวชนอดข้าวร้อยวันจะตุยอยู่แล้วเนี่ยพอออกจากคุกมาอ้วนตุ๊บ ผมค่อยๆเรียนรู้พฤติกรรมการโกหกของฝ่ายที่มักจะโจมตีสถาบันอย่างไม่มีหลักฐานเนี่ยด้วยเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมอาจจะเอ็นเอียงไปแต่เมื่อผมลองมาหยุดคิดแบบวินยูชนนะนะผมก็ต้องเปลี่ยนความคิดเราจะไปเชื่อข่าวที่แม่งไม่มีข้อมูลหลักฐานเราจะไปเชื่อคนที่กุข่าวโคมลอยอย่างคนโกหกคนที่แม่งยังมโนเรื่องผัวมโนอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเชื่อไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยความคิดผมมันก็เปลี่ยนไปผมไปวิเคราะห์ความคิดคุณจักรภพไม่ได้ว่าทำไมคุณจักรภพถึงเปลี่ยนความคิดจากเมื่อก่อนจากคนที่มีมุมมองเรื่องสถาบันหรือเปล่านะก็เห็นเขาพูดกันมาผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงตามที่คุณประวินพูดเนี่ยว่าคุณจักรภพเขาเปลี่ยนมุมมองเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนอย่างไรแต่ผมสามารถพูดได้ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนก็เพราะว่าผมได้รับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งที่มันไม่มีหลักฐานได้รับข้อมูลหลักฐานจากคนที่มีพฤติกรรมโกหกหลอกลวงพฤติกรรมที่มักสร้างเรื่องใส่ร้ายคนอื่นไม่ว่าจะสถาบันหรือคู่แข่งทางการเมืองเราจะเห็นได้เราจะสังเกตได้ว่าบุคคลเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้มักจะเป็นกลุ่มคนที่มักจะสร้างเรื่องใส่ร้ายคนอื่นอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมตอบได้ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมุมมองเรื่องสถาบันส่วนคุณจักรภพจะเปลี่ยนเพราะอะไรยังไงผมไม่กล้าที่จะไปตอบแทนได้อ่ะโอเคก็สรุปประมาณนี้นะครับ